โรงเรียนบ้านยางบอนอำภานุสรณ์ตั้งอยู่ที่ตำบลตาเกต อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2 ทั้งนี้ โรงเรียนได้ดำเนินงานผ่านเกณฑ์การประเมินอย.น้อย ในระดับดีเยี่ยม จากการต่อยอดกิจกรรมอย.น้อยในโรงเรียน เพื่อพัฒนาคุณภาพและส่งเสริมความปลอดภัยในการบริโภค ผลิตภัณฑ์สุขภาพ ผ่านนวัตกรรม 1 ห้องเรียน 1 โครงงานสร้างเสริมสุขภาพ One Classroom One Health Project นวัตกรรมดังกล่าว คณะครูและผู้บริหารมีเป้าหมายที่จะสร้างเสริมสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดีให้แก่ผู้เรียน จึงได้กำหนดเป็นกลยุทธ์ของสถานศึกษา และจัดทำโครงการไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยครูผู้สอนมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการ เข้าไว้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ สุขศึกษาและพละศึกษาให้กับนักเรียนทุกชั้น ที่ต้องเชื่อมโยงและผสมผสานเนื้อหาหรือกิจกรรมการเรียนการสอนเข้าด้วยกัน เพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาทักษะที่จำเป็นอย่างครอบคลุม สอดคล้องกับชีวิตจริง และนำความรู้ไปใช้ในสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้แนวคิดในการออกแบบนวัตกรรม ด้วยการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบโครงงาน Project Approach ที่เน้นการเรียนแบบ Active Learning ซึ่งผู้เรียนมีส่วนร่วมและมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการทำโครงงานของแต่ละชั้นเรียน การจัดทำโครงงานของแต่ละชั้น ครูและนักเรียนร่วมกันเลือกหัวข้อตามความสนใจที่สอดคล้องกับสมรรถนะของผู้เรียน หลังการจัดการเรียนรู้แบบโครงงานแล้ว ได้มีการเปรียบเทียบผลคะแนนทดสอบก่อนเรียนหลังเรียนในแต่ละชั้น พบว่าทุกระดับชั้นมีผลคะแนนหลังเรียนที่สูงกว่าก่อนเรียน ซึ่งชั้นป.6 มีคะแนนหลังเรียนที่สูงกว่าก่อนเรียน และสูงกว่าทุกชั้น คิดเป็นร้อยละ 44 ทั้งนี้ผลการประเมินเจตคติของผู้เรียนที่มีต่อการเรียนรู้ในรูปแบบโครงงาน พบว่าอยู่ในระดับคุณภาพดี โรงเรียนได้ส่งเสริมนักเรียนนำนวัตกรรมของชั้นเรียนมาจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในโรงเรียน ผ่านการจัดนิทรรศการแสดงผลงานการเรียนรู้ตลาดนัด Health Project อีกทั้งยังมีผลประเมินของนักเรียนจากการเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 60 คน ประกอบไปด้วย 3 ด้าน ดังนี้ 1. ด้านกระบวนการจัดนิทรรศการ พบว่าอยู่ในระดับคุณภาพดี 2. ด้านความรู้ความเข้าใจของผู้เข้าร่วม พบว่าอยู่ในระดับคุณภาพดีมาก 3. ด้านการนำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน พบว่าอยู่ในระดับคุณภาพดีมาก นอกจากนั้นครูและนักเรียนแกนนำร่วมกันขยายผลต่อยอด นวัตกรรม เพื่อให้เกิดความต่อเนื่องผ่านกิจกรรมดังต่อไปนี้ 1. ตรวจสอบสารปนเปื้อนในวัตถุดิบที่ใช้ประกอบอาหารกลางวันเป็นประจำทุกเดือน 2. ร่วมกับเจ้าหน้าที่รพสต สสอ และสสจ ลงพื้นที่สำรวจการจำหน่ายผลิตภัณฑ์สุขภาพ พร้อมทั้งให้ความรู้แก่ร้านชำในชุมชน 3. โรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง และสร้างเครือข่ายสู่โรงเรียนในตำบลเดียวกันจำนวน1โรงเรียน คือ โรงเรียนบ้านทุ่งสว่างราชพัฒนา ส่งผลให้เกิดความภาคภูมิใจจนได้รับรางวัลต่อไปนี้ 1. โรงเรียนผ่านการประเมินอย.น้อย ระดับดีเยี่ยม ประจำปีพ.ศ. 2566 2. โรงเรียนผ่านการคัดเลือกเป็นโรงเรียนที่ดำเนินการสร้างความรู้ด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพโดดเด่น Best Practice ระดับโซน และระดับจังหวัด 3. โรงเรียนได้รับการรับรองเป็นโรงเรียนรอบรู้ด้านสุขภาพ 4. โรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนผู้พิทักษ์ฟันดีรุ่นที่ 1 และรุ่นที่ 2 5. โรงเรียนได้รับรางวัลผลงานที่มีคุณภาพดีเยี่ยม Best Practice ด้านการเป็นพลเมืองดีระดับสพฐ 6. โรงเรียนผ่านเกณฑ์การดำเนินงานอนามัยโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ 7. โรงเรียนเป็นหน่วยงานที่ได้รับการสนับสนุนและเข้าร่วมโครงการตำรวจแด และ 8. โรงเรียนได้บันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ MOU โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข และโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขร่วมกับจังหวัดศรีสะเกษ อย.น้อย โรงเรียนบ้านยางบอนอัมพานุสรณ์ขอขอบพระคุณครับ